จะมีลานกางเต็นท์สักกี่ลานที่ใกล้ชิดธรรมชาติได้ขนาดนี้ มีทั้งลำธารน้ำตก เส้นทางธรรมชาติ และกิจกรรมมากมายสำหรับเด็ก ใช่ครับ ที่นี่คือ บ้านเหมือนฝัน Camping & Farm มวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี สวัสดีครับ พวกเรา Has Arrived มาถึงแล้ว วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาแคมปิ้งที่บ้านเหมือนฝัน Camping & Farm อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ระยะทางจากกรุงเทพที่เราอยู่มาถึงที่นี่ประมาณ 190 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครับ เรามาถึงลานที่นี่ประมาณ 10 โมง อากาศก็ค่อนข้างร้อนแล้วนะครับ เราก็เลยต้องรีบหาที่กางเต็นท์ก่อน เราโชคดีมากครับ ได้ที่กางเต็นท์ใกล้ๆลำธาร และยังได้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ช่วยบังแดดตลอดทั้งวันครับ ทำให้การมาแคมปิ้งหน้าร้อนแบบนี้ สนุกขึ้นเยอะเลยครับ จุดที่เรากางเต็นท์อยู่ตรงนี้ สุดจะร่มรื่น มีลมพัดตลอดทั้งวัน แล้วยังได้ไอเย็นจากลำธารช่วยบรรเทาความร้อนได้ดีเลยครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จ เราก็จะมารีวิวลานกันนะครับ เราก็มาเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะเข้ามา นู่นทางที่เรามาก็คือทางนู้นนู่นนู่นนู่น พอเราเข้าจากทางนู้นมาปุ๊บ เราก็จะเดินมาตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ เราเอารถมา drop ของอยู่ทาง ตรงนู้นตรงป้ายเห็นป้ายนู้นไหมนู่นเดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนู้น นู่น
เราจะ drop ของอยู่ตรงนู้น drop ของเสร็จแล้วเราก็จะเอารถมาจอดอยู่บริเวณนี้นะครับ ครับวันนี้เรามาวันที่ 6 เมษายนหน้าร้อน อากาศร้อนไหม บอกได้คำเดียวครับว่าร้อนมาก ร้อนมากเลยนะครับแต่ลานนี้ค่อนข้างร่มรื่น เพราะว่าจุดที่เรากางเต็นท์เนี่ยมันติด วิวเป็นริมลำธารเนาะ เขามีลำธารแล้วก็มีป่าเราก็เลยไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น มันก็ยังมีไอเย็นๆอยู่ นี่พอมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอป้ายบอกว่า ห้องน้ำไปทางนู้น จุดล้างภาชนะไปทางนู้น จุดเช็คอิน ลงทะเบียนก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวก ร้านค้า มีขนมขาย มีเครื่องดื่ม แล้วก็สามารถสั่งอาหารได้นะครับลานที่นี่นะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้เช่านะครับ ถ้าเราลืมอย่างเช่น วันนี้ผมลืมเอา ปลั๊กไฟมา ก็เลยขอเช่าเขานะครับ จริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดเงินหรอก แต่เขาจะเก็บค่า มัดจำ100 บาท แต่ให้เราใช้ฟรี เราใช้เสร็จแล้วเราก็เอาไปคืน แล้วเราก็เอาเงินขึ้นมา เต็นท์เราอยู่ตรงนี้นะ นี่เราก็กางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมสังเกตว่าตอนแรกผมจะกาง tarp แล้ว แต่เราไม่กางเพราะว่า จุดที่เราเลือกตรงนี้เนี่ยมันร่มมากๆเลย เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ตรงนี้นะครับ มันจะร่มทั้งวันเลยก็โอเค เราไม่ต้องกาง tarp นะ ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มด้วยนี่ แล้วก็วันนี้เรามากับพี่ๆที่ทำงานของเจแนน กำลังเซตของกันอยู่นู่นเดี๋ยวเราลงไปนั่ง tarp ตรงนู้นกัน พี่ๆเขากางให้แล้ววันนี้ทริปนี้เราไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่นะครับไปเราไปเดินดูร้านกัน เรามาช่วงเมษาเนาะน้ำมันก็ค่อนข้างน้อยนิดนึง เห็นไหมเห็นลำธารน้ำตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำเหมือนกัน ลำธารที่นี่ก็เป็นเหมือน แบบน้ำตกน้อยๆนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามีใครสร้างขึ้นมาเนาะเป็นแบบเอาไว้ชะลอน้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ลมเย็นตลอดนะ ตั้งแต่มานี่ก็ลมเย็นเลยนะครับ มีลมตลอดไม่ร้อนเท่าไหร่ ที่นี่ก็มีเรือให้พายด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนชั้นลำธารลงไป สวยไหมสวย คืนนี้ผมคิดว่าก็คงจะไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะ พัดลมตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่ ครับไปเราไปดูจุดกางเต็นท์กัน จุดกางเต็นท์ของที่นี่นะครับมันก็จะมีจุดที่จะเรียกว่าติดริมน้ำไหมเหรอ นู่นถ้าตรงนู้น ติดริมน้ำก็จะมีโซนตรงนู้น ตรงหนึ่ง มีตรงนี้ ตรงหนึ่งบนนี้ แล้วก็ที่เป็นขั้นบันไดอยู่ข้างบนนี่ตรงนี้ก็กางได้ แต่ตรงนี้มันก็จะรับแสงแดด หน่อยนึงนะ มันก็จะ ร้อนเลยแหละเพราะว่าต้นไม้มันไม่มีร่มเงาต้นไม้คอยปกคลุมอยู่เนาะ อ๋อนี่ตรงนี้ก็กางได้นะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นลานสามารถกางได้ข้างบนนู้น ตรงนู้นก็กางได้ ไล่ลงมาเลยกางอยู่ข้างหน้าร้านค้าก็กางได้ ครับพื้นที่กาง ด้านบนนะครับตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็สามารถกางได้ ลงไปอีกชั้นหนึ่งตรงนู้น อีก step หนึ่งนะครับ ตรงนู้นก็กางได้นะเห็นไหมมีอีกเต็นท์หนึ่งก็กางอยู่เหมือนกันตรงนั้น ตรงนี้เราก็กางได้แต่ถ้ากางข้างบนเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อน เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ เหมือนแบบตรงที่เรากางเห็นไหมมันมีเงาจากต้นไม้อยู่ต้นไม้ใหญ่ๆ คอยเป็นร่มเงาให้เราอยู่ แต่ตรงนี้ก็จะร้อนเลย ตรงนี้ก็เป็นลานโล่งๆเหมือนกันนะ คิดว่าตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันเพราะเห็นปลั๊กไฟมีปลั๊กไฟอยู่ โอ้กว้างอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ แต่ตรงนี้มันจะไม่ติดลำธารนะไม่มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ก็ถ้ากางตรงนี้ก็ร้อนแน่ๆครับไม่ต้องห่วง ห้องน้ำที่นี่มินิมอลมากๆเลยนะครับ สวยไหม เดี๋ยวนะ นู่นห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงอยู่นู่น ตรงนี้ห้องน้ำชายเราเข้าไปดูกัน อุ้ยห้องน้ำดูดีอะ สะอาดสะอ้านนะจากข้างนอกนะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ใช่ไหมอันนี้ห้องน้ำชายไหมโอเคอันนี้ห้องน้ำชาย นี่นะครับนี่ก็เป็นห้องน้ำชายห้องนี้มีอะไร มีชักโครก นั่งเนาะแล้วก็มีนี่ ฝักบัวน้ำแรงเปล่า โอ้ ก็แรงใช้ได้นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แต่คิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะแค่นี้ก็ร้อนอยู่แล้ว อันนี้เป็นชักโครกมีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่น1ห้อง อันนี้มีเหมือนกัน2ห้อง อันนี้ก็มีเหมือนกัน3ห้อง ตรงนี้ก็เป็น ที่ปัสสาวะชายเนาะอีก2จุด ส่วนห้องน้ำหญิงเหรอ คิดว่าก็คงจะไม่ต่างกันกับห้องน้ำผู้ชายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดล้างจาน นี่จุดล้างจานมี 1 2 3 4 มี 4 อ่าง โดยรวมก็ ลานนี้พื้นที่กลางก็ค่อนข้าง เยอะ มีให้เลือกลงเยอะอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบลานแบบไหน ชอบติดน้ำหรือเปล่า ไปโอเคเรากลับไปที่แคมป์ของเราดีกว่า ก็ที่นี่เป็นไงบ้าง ชอบไหม
ชอบถ้าหน้าถ้าเป็นหน้าหนาวก็น่าจะดีกว่านี้
อันนี้มันหน้าร้อนนะแต่
หน้าร้อนแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนแบบร้อนอยู่ไม่ได้
ถ้าไปกลางตรงนู้นอะร้อน ใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่
แต่เราเลือกกางอยู่ใต้ร่มไม้มันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ใช่
แต่ที่นี่มันก็ติดลำธารด้วย ลำธารน้อยๆ
ใช่
มันก็ยังมีความเย็นจากลำธารได้อยู่
น้อย แล้วก็ระยะห่างระหว่างเต็นท์ก็ห่างอยู่ห่างจากที่เคยไป
เนาะ คือเขา มีจุดให้เรากางอะหลายจุดอยู่
ใช่ใช่ ก็ถือว่าดีดี ก็อาจจะมาซ้ำอีกแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงอื่นอาจจะเป็นหน้าฝนก็น่ามาใช่ใช่
ปลายฝนต้นหนาวก็น่าจะมาเนาะ
อืม
ก็คิดว่า ช่วงนั้นอากาศแล้วก็น้ำที่หน้าน้ำมันน่าจะเยอะกว่านี้ อากาศก็อาจจะเย็น
อืม
เย็นดีกว่านี้แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าลมมันก็พัดอยู่ตลอด
ใช่
เนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ไกล จากกรุงเทพด้วย
อืม
100จากบ้านก็180กว่าโล
มา2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่าๆแต่มันก็จะ
อืม
ลดเยอะนิดนึง
ช่วงเรามาเทศกาลไงหยุด
ใช่หยุด3 วันเนาะวันนี้เรามาวันที่6 เมษายน
ใช่ อืมก็เลยรถเยอะนิดนึง
ใช่ ก็โอเคนะโดยรวมก็ชอบนะครับร้านนี้ห้องน้ำเมื่อกี้ไปรีวิวมาละ
ดี
ห้องน้ำดีสะอาดเนาะ
แต่
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยคืนนี้ใช้ไหมเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่
<laughs> ทำไมเราไม่ใช้ล่ะครับร้อนขนาดนี้ยังจะน้ำอุ่นอีกเหรอครับ
โอ้โห
โอเค
เออมันจะไหม้แล้วเนี่ยขอจาน เออเอาหมูหันมาย่างด้วยดีกว่า
เมื่อทุกคนกางเต็นท์ของตัวเองเสร็จ เชฟใหญ่ก็เริ่มบรรจงทำอาหารด้วยความพิถีพิถัน สร้างประสบการณ์มื้อพิเศษให้ลงตัว
เส้นทางเดินป่า เจอแยกเราเลี้ยวขวานะครับ มันก็จะเป็นเส้นทางเดิน ธรรมชาติเขาบอกว่าน่าจะเดินขึ้นไปได้หรือเปล่า ใช่เขาว่ามันจะไปออก
หลังจากที่เราเพลิดเพลินไปกับอาหารแสนสุดพิเศษ
ใช่พี่
เราก็เริ่มเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติ ทางลานมีเส้นทางสุด exclusive ที่จะเปิดประสบการณ์ให้ชาว camper ได้สัมผัสความอลังการของน้ำตก บ้านเหมือนฝัน ชื่อนี้ไม่เกินจริงเลยครับ
ตังค์มันมาซื้อโต๊ะใหม่
มันกำลังจะติดอยู่แล้ว ปุ๊บ ตอนหาย <laughs> ทำไมต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ผ้าใช่ไหม มันเป็นเหมือนฟอสฟอรัสอ่ะ เป็นตอนแรกมันก็เป็นผ้าแต่พอเผาไปแล้วมันก็จะแข็งมันจะเปราะถ้าไปโดนมันก็จะขาด แตกเลย แตก
มื้อเย็นวันนี้พวกเราขออาสาเป็นเชฟจำเป็น นำเสนอเมนูอาหาร หมูสามชั้นทอดกระเทียมพริกไทย ที่ผ่านการหมักสูตรพิเศษอย่างพิถีพิถัน รังสรรค์อย่างปราณีตจากบ้านผมเอง Enjoy ครับ
แล้วคุณไหมอ่ะ
พอแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูอาหารมื้อเช้านะที่นี่เขามี นมมีขนมปังให้ ทานฟรีด้วยนี่ตรงนี้เราเดินมานี้ เนี่ยแต่เราต้องถอดรองเท้าตรงนี้ก่อน นี่ก็เป็นจุดลงทะเบียน ของขายก็ประมาณนี้
ตรงนี้ก็จะมีนมสด มีขนมปัง ทำขนมปังปิ้งได้ ฟรีนะครับ
นมสด นอนสบายไหมเมื่อคืน ก็นอนสบายนะฮะมันไม่ได้ร้อนสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็ติดป่า ติดแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำสิติดลำธาร มันก็มีความเย็นจากน้ำมาพอสมควร ก็ถือว่าโอเคนะ นี่มาดูลานกิจกรรมสิ มีธนูให้ยิง นี่มีกองไฟให้ทำกิจกรรมแบบมากันหลายคนเนาะนี่
ผมขออนุญาตถ่ายถามข้อมูลนะครับ
อ๋อครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ลานนี้เปิดได้นานหรือยังครับ
เปิดเมื่อวันที่11เดือน11ปีที่แล้วครับผม
อ๋อก็ถือว่าเป็นลานใหม่เนาะ
<chuckles> ครับผม
ครับ ลานนี้กิจกรรมมีให้ทำเยอะมากเลยใช่ไหม
ก็จะแบ่งเป็น2อย่างนะครับอย่างกิจกรรมก็คือจะกิจกรรมที่เราเตรียมไว้ในส่วนของ พวกกีฬาพวกอะไรเงี้ยครับผมจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรไว้ให้ก็จะมี
ครับ
โกลฟุตบอลมีลูกบอลมีธนูยางมีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับที่เป็นตัวหลักๆแล้วก็ในส่วนของเล่นน้ำก็จะมี เตรียมเรือเตรียมชูชีพเตรียมอะไรห่วงยางไว้ให้อะครับ ส่วนกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีเกี่ยวกับเนี่ยครับให้ป้อนนมสัตว์นมอะไรตรงนั้นนะครับจะมี
อ๋อ
ในส่วนของ ลูกแพะ
ตรงนู้นเนาะนู่นๆๆๆครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ที่หลักๆนะครับแต่ว่าจะมีเสริมๆก็คือเช่นจะพาเดินป่าลงมันจะมีน้ำตกใหญ่อยู่ด้านนู้นใช่ไหมครับที่เป็นหน้าผา
อา ครับ
แต่เวลาลงไปเนี่ยคือตรงเนี้ยเราไม่ได้ทำบันไดไว้เพราะฉะนั้นก็ต้องพาเดินป่าเข้าไปแล้วก็อ้อมเข้ามาเพื่อจะลงเหมือนสำรวจทางธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะมีเสริมๆนี้เนี่ยไม่รวมทั้งอาจจะมีช่วงเทศกาลก็จะมีดนตรีมีพวกหนังกลางแปลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ อืม อ๋อดนตรีสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อย่างเมื่อคืนผมเห็นมีจอโปรเจกเตอร์เนาะอย่างงั้นเลย
<chuckles> ใช่ครับก็คือเวลาเด็กๆอยู่ก็มีได้ดูหนังดูอะไรเงี้ยกันนะครับ
อ๋อ อืม
ก็ส่วนตัวมีลูกด้วยก็เลยพยายามจะทำอะไรที่เกี่ยวกับอยากให้เด็กเข้าถึงธรรมชาติด้วยอะครับแล้วก็ได้เล่นกีฬาได้นู่นได้นี่ด้วยอะครับบางที
อ๋อ ครับ
เข้าใจครับอย่างลูกผมเองมาถึงก็อยู่น้ำตกก็เล่นน้ำตกอะไรปกติแต่ก็บางทีก็อาจจะเบื่อแต่ถ้ามีแบบเสริมๆเนี่ยมีธนูมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ทำอย่างอื่นกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับดินได้อยู่กับพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
ที่นี่มีน้ำตลอดทั้งปีไหมครับ
เราโชคดีมากครับที่ดินของเราเนี่ยมัน มีบ่อมีเขาเรียกมีตาน้ำอยู่ตรงต้นไร่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมาบรรจบกับลำธารมันทำให้น้ำซับจากใต้ดินน่ะทำให้มีน้ำตลอดทั้งปีครับและช่วงหน้าน้ำที่ว่ามีน้ำมาจากลำธารเนี่ยมาเสริมกันน้ำตกเราก็จะแรง
อ๋อ ครับ
แต่อันเนี้ยที่เห็นน่ะ100%ก็คือน้ำซับเลยเพราะว่า ปีนี้แล้ง <chuckles> ลานเราจะแบ่งเป็น2โซนหลักๆก็คือโซนที่อยู่ริมน้ำ
ครับ
ก็คืออยู่ติดๆริมน้ำตกแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือโซนด้านบนเนี่ยครับ ซึ่งจะเป็นทุ่งกว้างๆนี้เป็นลานหญ้ากว้างๆนี้ ซึ่ง ถ้าริมน้ำเนี่ยแน่นอนจะได้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ด้วยแล้วก็จะมีลานที่อีกส่วนหนึ่งก็จะมีลานดินกลางน้ำเลยอันนั้นก็จะป๊อปนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าช่วงหน้าน้ำนี่คือไม่ได้เลย
อ๋ออันตราย
ตรงนั้นน่ะร่มทั้งวันแน่นอน
<chuckles> ครับ
<chuckles> ครับผม
แสดงว่าถ้าหน้าน้ำนี่คือน้ำมาเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับจะอาจจะท่วมตรงนั้นไปเลย
อ๋อ
ใช่แล้วนี้เราก็ต้องดูว่าเออตอนไหนยังไงพนักงานของเราก็จะดูว่าเหมาะสมยังไงช่วงเวลาไหนกางตรงนี้ได้กางตรงนี้อะไรไม่ได้ครับผม
ได้ครับผมขอบคุณครับ
<chuckles> ครับยินดีมากๆครับ
ครับ
ครับผม
ครับก็เมื่อกี้ก็เป็นพี่เจ้าของลานเนาะ
สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ค่าบริการกางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ 250 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีฟรี มีเต็นท์ให้เช่าเต็นท์ละ 300-400 บาท มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เช่าชุดละ 100 บาท มี tarp ขนาด 5x4 เมตรให้เช่า 100 บาท มีพัดลมให้เช่า 50 บาท มีชุดปิ้งย่างให้เช่า 100 บาท ปลั๊กไฟ โคมไฟ เสาไฟ ฟรีนะครับ แต่มีค่ามัดจำ 100 บาท ที่นี่เช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยงถึง 2 ทุ่ม เช็คเอาท์ออกก่อนเที่ยง ส่วนรายละเอียดและข้อกำหนดต่างๆ ดูได้เพิ่มเติมตามรูปภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ
เดี๋ยวต้องมาซ้ำตอนช่วง ฤดูฝนเนาะ ไง นี่ก็มีแพะ ให้เด็กๆได้มาให้อาหารได้ด้วยนะ
ก็สำหรับลานนี้ผมชอบนะครับ ประทับใจในหลาย ๆ อย่าง ผมชอบแนวคิดของพี่เจ้าของลาน และพี่ ๆ พนักงานที่นี่ก็เอาใจใส่ลูกค้าดีมาก ๆ เลยครับ พื้นที่ลานก็มีให้เลือกหลายโซน น้ำที่นี่ก็มีทั้งปี สำหรับผมหน้าฝนต้องมาที่นี่อีกครั้งให้ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จนกว่าจะได้พบกันใหม่